สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ป้าจะสบายดีเลยบ่
<laughs> สองเจ้ามาดิ
มันเอ่อมันมืดบ่จักเนาะ
บ่แม่นอีหยัง
โอเคแล้วอะ
เรื่องนี้บ่
แม่ข้ามสมแล้วข้ามบ้านเนี่ย
ผวน
กราบสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้
ไม่ฟ้า ไม่ฟ้าตู้เย็นอยู่แล้ว
อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bao souk indy พี่น้อง
มื้อนี้ไอ้สุกสิเฮ็ดหยังให้สาวอากินเนาะ
วันนี้เราจะเอาสากกระเบือซุปหัวอีโดนะครับทุกคน มื้อนี้สิตำบักหุ่งพี่น้องตำบักหุ่งกินแซ่บๆแล้วก็สิมาอัปเดตจำนวนเงิน
ว้าว
ดูสิพี่มีเงินเป็นตับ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 
เงินทำทางกอนกรีต
มื้อนี้สิมาอัปเดต
เรียกควร
เงินทำถนนพี่น้องว่าไหลเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวสิอัปเดตสู่ฟังแล้วก็บอกว่ามีไผแน่ฝากมาเนาะเพราะว่า
โอ้
โดนแต่เขาบ่ได้อัปเดตพี่น้องเลย
เขากินสวัสดีจ้ะ
สบายดี
ไป
เฮ็ดต้นคริสต์มาสเนาะซูเนาะกินตำบักหุ่งแล้วเนาะ
เอาเฟืองเนาะ
มื้อนี้มื้อนี้เป็นวันคริสต์มาสอ่า Merry Christmas เด้อทางยุโรปเนาะเพราะว่าเป็นอ่า
สุขสันต์วันคริสต์มาส
บ้านเฮาบ่มีบ้านเฮาคือเฮ็ด
ประเพณีเพิ่นเนาะประเพณีทางคริสต์มาสทางยุโรปส่วนบ้านเฮาก็มีอยู่ในเมืองพู้นเด้อเขาจะฉลองกันอยู่แต่ว่าอยู่บ้านนอกของเฮานี่บ่มีเฮาสิไปเฮ็ดเอาเองเนาะเฮ็ดต้นคริสต์มาส
<laughs> หนัง
มื้อนี้สิตำบักหุ่งสู่ทีมงานกินโอ้สั่ง
ตามบ่แซ่บนัวๆในเด้อสู
ตำบ่แซ่บจ้าเทื่ออีบ๊อบตำบ่อยากกินพี่น้องก็เลยว่าโอ๊ะ
กินขี้ออกใส่เถื่อได้ยังว่าบ่แซ่บกู
คือว่าว่าบีเฮ็ดบ่แซ่บบ่ดีกูก็เบื่อแล้วกู
มันอาบ เบื่อมันบอกกันเลย บ้า
มันเฮ็ดบ่แซ่บก็เบื่อแต่ว่าโด
เป็นหยังคือมา
ไผสิบ่เบื่อเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้สิเฮ็ดให้กินเองมันยากมันซ่าหลายเฮ็ดบ่แซ่บบ่แซ่บพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ต้องขอบคุณเด้อขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่ฝากขึ้นมาสะสมเฮ็ดทางเนาะ ทางเฮาตอนนี้ก็ได้ร้อยกว่าเมตรแล้วพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นก็เฮ็ดหยุดเนาะพักตอนแรก คอยเป็นคอยไปพี่น้องยามัน คอยสะก็ยามัน อยู่นี่จักห้าเดือนก็ยามันพี่น้อง
แจ้งกะเพราะว่า เป็นบ้านสูไปใช้ผู้เดียวไปใช้มาสบาย
ไปใช้ไผก็เอิ้นพ่อบ้านสุขพี่น้อง เอารูปลงเฟซเขาก็ว่าโอ๊ยพ่อบ้านพ่อบ้านเขาว่า
ป้านบานปานนั้นบ่คือกินกับเขา
เอาคลิปลง YouTube เขาก็ว่าพ่อบ้านสุข
มันไม่ว่างกูคนมา
ตาย ข้อยบ่ได้เป็นเด้อพ่อบ้านนี่ข้อยย้านเขาด่าข้อย
ไอ้ชุกเป็นพ่อบ้านแห่งดีแล้วสิบ่ประกาศบ่ว่าเกตอิหยัง
ข้อยเป็นพ่อบ้านข้อยสิสร้างเลยเฮ็ดหยังเฮ็ดเลยลูกบ้านตาม
ไม่แซ่บเด้อ
กูแล้วสิด่าพ่อบ้านเป็นคนเละ
สบาย โอ้ตีเว้ย
ป้าเมียเตียบสมคือหมดแดงมากินกับเขา
คันข้อยคันคันกูเป็นพ่อบ้านนี่คนสิบ่สร้างกูเบิดบ้านว่าเพราะว่ากูสิพาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ อีตีก็อีอายแล้วมันสิว่าพื้นข่อยก่อนหมู่พี่น้อง
ว่าปากกาพ่อบ้านประกาศดีแล้ว อะไรคนท้ายช่วงจุดท้ายนี่
อ้าว โอ้ยมันบ่แจ้งมึงถ่ายแต่เฮิงแหละแต่ทำอิฐผู้
อืม อืม เขารู้สึกว่ามันกว้างขวาง
ใครซื้อจุดหามึงเอาเขาไกลๆมึงเข้าใจบอก
อืม มามาต่อ พี่น้องเอ้ยสิตำสุกินซ้าอาถ่ายคลิปเห็นเบาสุก
อ่ะตีปะคะตีเอาไงเด้อ
ไปถ่ายเล่นมันบ่แจ้งพี่น้องก็ล่าตาแต่ว่าเห็นบ่นี่นะ
เออ
อืมเดี๋ยวพอบ้านตีหัวสนับ พอบ้านสุกตีไว้
ว่ากูไปจิ้มตีนั่นเนาะ
หวานซุป
พอบ้านสุกแล้วนี่ลงคลิปคลิปได้กับพ่อบ้านพ่อบ้านอยู่ ลงโหบโหบได้กับพ่อบ้านพ่อบ้านพ่อบ้านสุก
เนี่ยออกมาข้างถือกันทิ้งไปดู
มึงเจียดยังเหรอ
ก็จัก
ก็สิสั่งกูวะก็สิถูกกูเลยเนาะ
เอาไอ้ซุปคือใส่ปลาแดกได้แท้
มันไม่เค็มจ้าน้องอาใจเย็น
ยืนถืออ้อยเดียว
หุ่งมาละลาย
เออคือเอาน้อยแท้
เพื่อยัง
ต้องถือมือกูเดือดแตกกูเศร้า
ไอ้สิเฮ็ดให้กิน มื้อนี้เฮาสิเฮ็ดต้นคริสต์มาสเด้อพี่น้องถ้าเบิ่งโลดไผสิถ่ายคลิปเฮ็ดต้นคริสต์มาส
คริสต์มาส
คอย
บ่กูสิถ่ายเอง
เอา จะถามมันยังจะมาไปสิถ่ายคลิป
ถ่ายโดดนะสูฮะ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะวันนี้มาพบกับ Bao souk คนอินดี้ตำมะคุงเองป้า
เซฟซุก
คือเห็นบ่แซ่บจัก
เขียน
นี่ดอกได้
เทื่อเด้
เขียนขี้มือน้อยหนึ่ง
จีนเนาะอันนั้นจำเอง
ฮะ
ไม่ดอกได้จีนเนาะ
เออนะ โซตังกูกินนะ โซตังกูกินนะ ไปเดี๋ยวไหนมากูเสร็จเองกูเสร็จกูเสร็จ
ต้องเห็นแต่มันขาย
กูก็ใส่โขกน้อยยังบ่เต็ม
บ่เอาเบิดหรอ
เต็มกะยามัน
บ่อะไร
มันจังแซ่บเด้
พี่แม่อีอามันจนเมื่อตาไปสุด
กูก็อยากกูกินของกูกินตำมะคุง
มักถั่วสาวปีใหม่ได้นี่นะ
อีอามันเมื่อตาขึง
เคยเห็นนะบ่คนตำแซ่บนะ
เคยเห็นแนวยืนโทโรอยู่นี่สิ
อ๋อ
แม่นเนาะ
สม
สม
ว่าไม่เคยสมมาค้างหรอกพวกไรกินเบิร์ด
กินกับข้าวอยู่บวยบวย
อืมมึงอยากก็มึงอยากกูมาให้กิน
เตียบมาถือให้ไอ้ซุกในกูปวดเหนียว
แม่ก็มาค้ำบาท อืม อืมเข้าไป
เห็ดงามๆเด้อเราหายกูจะเทือหนึ่งกูถ่ายรูปซุ่มกูถ่ายนะ
พี่มายืนทางหลังก็มาเห็นตัว
อืม
ว้าวว่าสุกสิต่ำมารุง
จื่อไว้ได้สูตรตำบักหุ่งใส่น้ำตาลน้อยหนึ่ง
แต่ว่าจุกน้องไปไหน
พอแหละมันสิหวานโพด
บ่เราใส่ให้มันสมส่วนกันมันบ่หวาน ใส่ผงนัวน้อยหนึ่ง นี่
สองบวง
แล้วก็ยวกยวกยวกให้มันเข้ากันเนาะ มันก็ซิมเบิ่งบัดนี้
เป็นตาแซ่บเนาะ
อืม เอาแซ่บๆโลด พวกนั้นตำบ่ได้ใจข้อยมื้อนี้ข้อยเลยอยากตำเองลองเบิ่ง
ตอนปลาแดกอีวอบนักมักบ่ใจ
แม่นซะบ่
อีปีเอาใส่หอมหอม
ตัวนี้
ประมาณจะสบาย
บ่นะอีปีมันตำอยู่ผุนเหือนพุ่น
อ๋อทุกคน เอามาท้องกูแล้ว
บ่มัน
ปลาแดกดำหยังแซ่บ
มันตอนปลาแดกกูมักตอนมัน
อืม แซ่บแซ่บ
เว้ยตำเองสัตว์เสีย
มันเป็นหมากอง
อ่ะลงเลยลงเลยลงเลยยุบลงเลย มันก็ชิมได้เถื่อซะ
อืม
เป็นหมาคือกันหันในบอก
แซ่บคัก
โอ้ยใส่มาคุงก่อนจะสิรู้รสชาติ
ตัวนี้มันใส่ตู้เย็น ตัวนี้เหมือนน้ำตาล
บ่ใส่เบิดดอกเนาะย้านคนกินบ่เบิดเนาะ
พอแดะ ตำได้มันบ่แซ่บ
เพราะว่าคนกินบ่หลายพี่น้อง
เอาไปถั่วไปถั่วน้ำถั่ว
ตำส่ำมันสมส่วนนี่แหละ
อืม
ตายมันจะเผ็ดไอ้ดิ
อืมบ่เผ็ด
กินมาได้เจ็บคอ นี่บอกอย่า
ควรเจ็บเขียว
ได้เนาะ
มึงมึงหยั่วคือหยาดมาคุงบวบพี่เนาะสุ
อืมเย็นๆมันสิฟงใส่ตา
โอ้ย
มันก็จะเป็นตา เอามาหา
น่าขายสินหมู
โอ้ ก็สิหนุ่ม
โดอาจารย์ไหมนะโด
มึงต้องมึงมึงมึงบ่อันนั้นใช่กัน
ฮะ
มึงใส่แต่ปลาแดกอย่างเดียววะ
ไม่ได้อยู่
บ่กวางใส่แต่ปลาแดกบ่ใส่กะปิบ่
เออกูลืมใส่กะปิ
กูว่า
นี่กะปิอยู่เนาะ
ใส่กะปิโอ้ยมันสิอันนั้นมันสิ
ตามเป็นสีแดงเลยต้องใส่กับปีมันก็เป็นก้อนต่อ
เออ อืม
อย่ามัน
มึงอันนั้นหยวกใส่บ่วงก่อนให้มันแตก
ไม่กินหรอกเอง อืม จะเชฟให้ดู ลืมใส่กะปิพี่น้อง
ใส่กะปิทีหลังอ้าวเขาก็
ไปหาหยอกมันใส่ เข้มกับยามัน
เข้มก็บ่ยากดอกบักหุ่งยุบใส่อีก
เออ
ปอคือจะมาบอบบ่
บ่
นี่ตำมะคุ่งมันต้องใส่อันนี้
อิหยัง
โหระพา
อ๋อกินกับมึงสิปาดซะโลด
อ๋อปลาสลดมันจึงหอม
แล้วแต่
จึงแซ่บ
ป้าอีหยากว่า ไปเข้าห้องน้ำไปเหี่ยว ห้องเพลงบ่อนๆ
แซ่บแน่นอนฝีมือข้อย เดี๋ยวบัดตอนกินเดี๋ยวสิอัปเดตให้ฟังพี่น้องว่ามีผู้ใดแหน่มา สมทบทุนนำเฮา หลายคนอีหลีพี่น้องครับ อืม คักเลยจิบเลยเอาตักตักเลย
ยังกิน
ชิมก็ดี
ซิมแซ่บแล้ว
เออแซ่บแล้ว อืม
แม่นบ่ล่ะ
อืมแซ่บก็แซ่บ
แซ่บบ่ อ่ามันคือว่าแซ่บก็แซ่บ
กูหยำบ่ได้เลย
อืม
พอแล้ว
แซ่บแซ่บห้ามนี่
อืมแซ่บก็แซ่บ
ก็มันเสียเบิดอ่ะ
อืม
อืมก็มันแซ่บอีหลี
อืมแซ่บ
กูมักนั่นนี่แหละ
อืม
ดีจังสิไปจำมันกัน
เออ หยองเด้ออู้ สะแสบสุกเอ้ย
มันแสบดีเลยสู
มันแสบดีกูยังบอกมันแสบ
เอา ไปพวกนี้ตามไปให้พวกนี้ละ
เอาอันนั้นมาใส่พักไป
เอาอย่าง เดี๋ยวใส่นี่
จาน บ่นะมันยุบยากใส่พักต่างหากโดด
เอาโดมา
เอาไปก็ไม่ทราบ
โดมา
บ่เดี๋ยวสิเอาให้ดอกไปถือ
ไปพ่อก่อนจะได้คลิปมัน
พอดีมันสุกตับ
พี่น้องแล้วเลยเนาะอันนี้นานตาคงโอ๊ยแมงวันบินผ่านเสย
ความเสะกัน
กินเสอาโตะมานั่งอยู่นี่เออ โอ้ยได้ไหมแมงวันตัวนี้นะ อาโตะมากลาง
ที่อันจะเตือลายมันน้อยนะ
เออหมูมันไม่ลอย
เออ
มาพี่น้องจัดโต๊ะจัดตั้งกันเลยเนาะมากินตำบักหุ่งน้ำกันเด้
เป็นหยัง บ้านตัวเองก็ช่วยกันอยู่แล้ว
อทุกคนเลย
จูสองเหรอ
เออแล้วมาอ่ะ
พ่อกันอยู่บ่โต๊ะตั้งตั้งเต็นท์เฮา
พี่ตั้ง ได้เบื้องนี่ดิ
ตั้งอยู่เบื้องอันนึงแล้วก็เอาไปถึงนี้เนาะเอาตั้งยาง
ไอ้นั่งรถ ยืนเอา
นั่งไม่ทำไม่ทำเอง มาไอ้ชุกจะมานั่งที
นั่งนั่งนั่ง เออ
ตีไปเล่นปลาตังมานั่ง
เฮ้ยมันก็หน่อยเออบอกอัน
เอานั่งนั่งหันเบิดกัน
อันกิน
กินเอาเด้อกินเอาเด้อ
มึงชิมก่อน
พี่น้องมาเด้อมากินน้ำกันเด้อ
เดี๋ยวมันไปใช้สาร
มื้อนี้สิมาอัปเดต
มาทุง
ยอดเงินเนาะพี่น้องว่า
ไม่ทำเอง
ยอดเงินสมทบทุนหอบซองไหลเท่าไหร่เนาะ
มาดีเด้อ
หอบตำอิดนะอัปเดตไปแล้วจ่ายไปแล้วเนาะพี่น้อง
โอ้ยทงทงเป็นทงจะกินมันด้วย
ผมมะขาม
นั่นเลยป้ากินกับป้าจะกิน
โอ้
ทีบอก
มื้อนี้สิมาอัปเดตได้ว่ามีผู้ใดแน่ฝากเงินมาโอ้ย
ลงมาตีใส่กระปุก
ทงทงกูว่าใช่ไหม
ทีมก็จะคำหนึ่งแสบอยู่บ่เด้สีมือตัวเอง่
แซ บแซ่บพี่น้องเลย
แซ่บอีดี
สิกินบอก ปีกไก่กับแป้วมากินก็
ไม่เคยเห็น อิหยังสิแซ่บปานนี้สุกเอ้ย
เนี่ยทาผิว
มันแสบดีเลยจิ
อ่ะพอละมือ
แหละ
แบบมืออะไร
ไม่ว่าเด่นๆนะ
อืม
เป็นมาได้
ใช่ละ
อืม
อืมอืมแซ่บพี่น้องที่มึงมาสุก
พี่แม่บอก
กัดในพวกแขว
กับมันแสบดีอยู่แล้ว
อืม
อ้าวมันแสบ
อืม
อืม
อืมอืม
ยาตำผมบ่แซ่บบ่แซ่บ
ยาตามแห้งแสบ
บ่แซ่บ
อืมแต่สิดูว่าสุกแหละ
แซ่บไปจุดมันเนาะ
อืม
อืมโอ้กูตำแผลนี่นะเอาไปมาบ้าง
แซ่บบ่วะ
อืม
อืม
บ้าบักสุกตำแผลไปเลย
เจ้าหนาก็ยังสิไปตำอืมแซ่บพี่น้อง
แผลไปนี่เนี่ยสุก มาเปรียบ
พี่นาเจ้าหนาตำอีกแล้ว
บ้าบักสุกบ่โซ่จิ้มแน่นี่นะ
อืม เนาะแซ่บบ่บ่อืม นั่นนะนะกูตำนี่แซ่บ
แซ่บมันครบรส
นี่กุ้งแทง
อืม
เปรี้ยวสมเข้มหวาน
ให้ค่ะ
อืม
ต้องรู้กับปีใจเลย
ครบรสเข้ม
วิธีตำผมบ่กล้าบ่อันนี้
ว่านั่นเลยดิ โอ้เข้มน้ำอีกบ่
ยังลูก เนาะ
หวานหนัวหวานเนาะ
หนัวบานเค็มบาน
อ้ำมึงบ่กินบ่
แต่ตอนไปเอาน้ำให้เรานะมาถึงกินน้ำแล้วก็อัปเดตก่อน
อืมแล้วพอกินตำหุงแล้ว
ตอนกับพี่ก็ออก
แซ่บ
โอ้ยอ่าเอ้ยมึงเฮ็ดจังไหนอีอันนี้ซุ่มท่ามเด้ออีอ่านี่บ่เอาลี
Sorry น้องน้อยๆอะไร
อะไรอะไรอะไร
ลักกี้ก็ไปหมุนแน่น่ะเนาะ
โอ้แมนมักละกี่นะ
มีบรรลุบ่
กูบาแล้ว
อ๋อ มาโอ้ขอบใจเด้อ
หายไปหมด
เบิ่งมุมมันเบิ่งหามันเห็นเบิดอยู่ว่าบัด
อืม
มาพี่น้องสิมาอัปเดตเนาะยอดเงินที่เฮาได้ในตอนนี้มันได้เท่าใดเด้อพี่น้องถนน ทำทางอันนี้เป็นเงินที่เฮาสมทบทุนในหอบสองเนาะ
กูดมกูบ่จิบอก
หอบตำอิฐหัน ประกาศรายชื่อไปเด้อพี่น้องว่ามีผู้ใดแน่ได้ยอดรวมเท่าใดเนาะ
เดี๋ยวรับเด็กสักกะสิค่ะ
สำหรับผู้ใดที่อยากเบิ่งรายละเอียดต่างๆทุกอย่างก็ย้อนเบิ่งคลิปเก่าๆเฮาได้เด้อพี่น้องเพราะว่าเฮาถ่ายคลิป
น้อยเลย
เฮาถ่ายคลิปต่อต่อต่อเนื่องมาเลยเนาะพี่น้อง บ่ได้ขาดเพราะว่าเพราะตอนเด้อพี่น้อง
เขาใส่ตู้เย็นแล้วน้องจะเป็นเครื่องแกงกับแกง
ตอนนี้นะเฮาสิเริ่มอ่านคนตำอีดเด้อเนาะพี่น้องหอบสองเลยอันนี้หอบสอง คนตำอีดนี่แม่น พี่ออสห้าร้อยบาทเด้อพี่น้องอันนี้คนที่สองนี่แม่นแม่เล็กเนาะ สามพันบาท แต่ก็คนต่อไปแม่นอัน แม่จากแคลิฟอร์เนียเนาะประเทศสหรัฐอเมริกาพี่น้องห้าสิบเหรียญ แล้วก็ผู้ต่อไปแม่นแม่วงจันทร์ลิ้นสมุทรเนาะซึ่งเพิ่นเอาให้หนึ่งล้านกีบแต่ว่า เฮาไปซื้อเกิบโบกกันเนาะพี่น้องเพิ่นว่าเอาไปซื้อเกิบโบกหรือว่า
เอาเงินบ่
รองเท้าบูทนั่นแหละ หนึ่งล้านกีบซึ่งซื้อเบิดแต่พี่น้อง
นี่หน่อยไหมครับ
ซื้อจนเกลี้ยงเบิดอ่ะ คนต่อไป คนต่อไปแม่นพี่นิกและพี่แอนทางประเทศสวีเดนเนาะ สามพัน บาทพี่น้อง แต่ก็คนต่อไปแม่นแม่สมรักทางประเทศอิตาลีเนาะ สองพัน บาท แล้วก็ คนต่อไปแม่นพี่จากเยอรมันเนาะเพิ่นบ่ประสงค์ออกนาม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทโอ้
ป๊า
หลายก่อนหมู่พี่น้องเอ้ย
หนึ่งหมื่น อืมแบบมันดี
หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเลยหลายก่อนหมู่ คนต่อไปแม่นแม่ซ้อนเนาะ เก้าแสนสามสิบพัน กีบ เอฟ ซี ไอ้คำแสงเนาะ เดี๋ยวคนต่อไปแม่นเพื่อนบ่าวสุขทางฝั่งไทยเนาะคุณเซอรี่เพื่อนเซอรี่
เซอรี่
หนึ่งพัน บาทผู้ได้จื้อได้เนี่ยเซอรี่
ไม่ได้
จื้อได้แล้วเพิ่น้
โอ ขอบ
โอนซอยเพิ่นว่าโอ้ย มามามาเดี๋ยวสิซอยกันเพิ่นว่า คนต่อไปแม่นพี่บ่าวทางปากใต้เนาะห้าร้อยบาทพี่น้อง แต่ก็คนต่อไปแม่นเอื้อยห่วงกับเอื้อยเอ็งเนาะอยู่ทางประเทศแคนาดาพุ่นเด้อพี่น้องหนึ่งร้อยเหรียญพี่น้องเอ้ย แต่คนต่อไปแม่นครูกันเนาะพี่น้องหนึ่งพันบาทพี่น้องเอ้ย
<laughs> ใช่ป่ะ
แล้วก็คนต่อไปแม่นพี่คาร่าทางประเทศเยอรมันเนาะโอ้คนทางเยอรมันนี่หลายหลายคนเติบเนาะพี่น้องหนึ่งพันบาทพี่คาร่าทางประเทศเยอรมันพี่น้อง
ร้านอย่างเดียว
คนต่อไปแม่นเอกับกิฟเนาะที่มาเล่นกับบ่าวสุกมื้อน่ะเพิ่นให้สองแสนกีบ
อ๋อ
เพิ่นซอยแล้วก็คนต่อไปแม่นพี่สมควรเนาะฟังทางทางฝั่งไทยห้าร้อยบาทพี่น้อง คนต่อไปแม่นสาวลอยอินดี้เนาะสองสาวลอยห้าร้อยบาทสาวลอยกะ
อ๋อสลอย
โอ
ซอ้ย
ขอบใจเด้อ
ทางสะหวันนะเขตขอบใจได้หลาย คนต่อไปแม่นอัน
มันออกลูก
พี่ชวนหนึ่งพัน
เออ
เอาขึ้นไป
บาทพี่น้อง
อะไรลูกบอก
เห็นปะ
เออแล้วไหนลูกเด้
แม่นแล้วออกลูกบางหนึ่งนี่สาวลอย
อ๋อแล้ว
พอกระผูกแขนแล้วอยู่แล้วฮะ ไอ้บุญสู้กับเอ๋ยคอนเนาะอยู่ทางประเทศสหรัฐอเมริกาห้าสิบเหรียญเนาะพี่น้อง แล้วก็คนต่อไปแม่นปาวันทาง ยู เอส เอ เนาะหนึ่งพันบาทพี่น้องฝากมากับพี่ต่อเนาะ แต่คนต่อไปแม่นพระอาจารย์ทางฝั่งไทยพี่น้องเพิ่นฝากมาหาร้อยบาทพี่น้อง
กินอย่างเดีย้ว
แต่ก็คนต่อไปแม่นไอเดียวเนาะพี่น้องไอเดียวนี่หนึ่งพันบาท รวมเงินทั้งหมดที่เฮาได้แม่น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  สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาทป๊า
ว้าว
โอ้
สามหมื่นว่ะ
ด แล้วก็สองร้อยเหรียญ แล้วก็หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามสิบพันกีบเนาะพี่น้อง
อืม
ได้บักหลายๆมันเนาะพี่น้อง
อะไรนะ
แต่ว่าเงินบาทเนี่ยเฮาบ่ทันได้ไปแลกเด้อพี่น้องนี่สิเอามาให้เบิ่ง นี่คือเงินที่เฮาได้สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาทพี่น้อง บ่าวสุกเอาเงินสดมาแล้วรอถามื้อนี้มานานสิมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง อี้เอาหน้าปกดู อี้
สามหมื่นแล้วค่ะ
อันนี้เป็นเงินสามหมื่นหนึ่งพันเนาะยังอีกห้าร้อยบาทบ่ทันได้เอามา ตอนนี้ก็สมทบได้สามหมื่นกว่าเนาะครับสองร้อยเหรียญเป็นเงินกีบบ่าวสุกคูณเบิ่งคร่าวๆก็ประมาณสาม สามสิบสามล้านเนาะประมาณนั้นแหละ
อืมดอกสองสามสิบสามล้าน
รอบสองสามสิบสามล้านแล้ว
รอบก่อนสี่สิบบาท
สงบในบาทด้วย
ซึ่งเงินเงินจำนวนนี้บ่าวสุกจะมอบให้บ้านก็ต่อเมื่ออันเทหอบหอบตำอิดแล้วก่อนเนาะหอบสี่สิบล้านนะถ้าเทตัวนั้นแล้วมือใดบ่าวสุกก็สิมอบเอาเงินตัวนี้ไปแลกแล้วก็มามอบให้มือนั้นเลยเนาะพี่น้องแล้วก็ ต่อซื้อต่อไปเลย แล้วก็จังเบิ่งกันเนาะว่ามันสิได้เท่าไหร่ ตอนนี้รวมๆตั้งทั้งหอบหนึ่งหอบสองนี่ได้ประมาณ หอบก้อนเท่าไหร่วะสี่สิบล้านเนาะหอบนี้สามสิบล้านเจ็ดสิบล้านนะพี่น้อง
แม่น
แสนกว่าบาทอะเนาะประมาณแสนกว่าบาทอะพี่น้องถนนหนทางเฮา
เออ
ปานนั้นยังได้แบบอันนี้เนาะร้อยกว่าเมตรหนึ่งพี่น้องสิเบิดเป็นแสนนะอันนี้
แม่น
เดี๋ยวก็รวมทั้งงบเศร้าบาทอีกเนาะงบเศร้าบาทกับเศร้าเจ็ดหรือสามสิบล้านเนาะเขาจะว่า
สามสิบ
อืมสามสิบ
ประมาณสามสิบประมาณสามสิบล้านพี่น้อง
ก็ที่โตแสนกว่าบาท
ก็เบิดหลายเติบแล้วเนาะคอนกรีตเนาะ
อือ
แม่
ก็รวมๆก็เป็น แสนสองแสนบาทพู้นแหล้วเนาะ
ใช่นะ ปูนเป็นแผลนะรถรถละละอันเดียว
เราบ่ได้เขียนไว้เนาะตัวใดเป็นงบ
เฮ้ยบาทบ่
เอฟ ซี เนาะ
เขียนเหรอวะ ตกงบ เอฟ ซี ก็เริ่มจากหน้าเฮือนอีนกเลย
อันแล้วว่าขีดเป็นอันนั้น
โอ้ย
เฮ็ดเส้นน้อยน้อย
ก็จื้อได้เนาะอยู่บ่อนนั่นน่ะอยู่บ่อนหน้าเฮือนอีนกก็พอดี
แล้วก็เขียนใส่อันนั้นตัว
ซื้อไปเลย
ตัวหนาๆเขียนใส่ปูนเนาะ
นี่แหละพี่น้อง
เอ้ามันจั่ง
เงินที่เท่าไหร่มาทั้งหมดก็จังไดก็ขอบใจขอบคุณเด้อขอบคุณ
ขอบคุณหลายๆเนาะเอฟซีทุกคนแมน
เอฟ ซีทุกๆคนผู้ใหญ่ใจดีทุกๆคนเนาะที่ช่วยเหลือทางบ้านบ่าวสุกเนาะพี่น้อง
ดีใจเนาะมีทางคอนกรีตแล้ว
ก็ดีใจได้มีมีทางคอนกรีตสะดวกสบายเด้อพี่น้องเด้อ
ขอบคุณหลายๆว่าทุกคนเลย
ขอบคุณหลายๆ
สิได้เที่ยวสบายแล้วพี่น้องเอ้ย
ขอบใจหลายๆขอให้ทุกคนอายุมั่นขวัญยืนร่ำรวยร่ำรวยเด้อประสบผลสำเร็จในหน้าที่เวียกงานทุกประการเด้อสาธุพี่น้อง
จ้า
<laughs> เครื่องทีมงาน
คือบอกกูว่า
<coughs> ทีมงานอินดี้เฮาก็หมื่นหนึ่งผู้ใดเนาะรวมกันเนาะ
เจ
ได้หลายเติ
หาล้านเนาะ
๊
บอืม
เจ็บกับปุ่นเป่า
เดี๋ยวลองเอากินต่ออันนี้โอ้บ่ได้พี่น้องเอ้ย
น้อยๆมันก็อยากอยู่มันบ่กล้าเออ
ใครอยาก
เออกระปุ่นเป่า
ใจได้ๆเด้อ
<laughs>
แล้วเอาไปทำแมงที่เอา
อืมคงอยู่ก็
กะถนนหนทางก็สิถ่ายอัปเดตให้เบิ่งซุมื้อซุมื้อดอกพี่น้อง
มันอยากงบเนาะจืดเนาะ ลวกพอดีเนาะ
ฮะ มันแพง
คอยอัปเดตไปทีละขั้นตอน
เสือลม
แต่ว่า
บ่คือกูลวกมันนะแซ่บ
วันที่เก้าหาวันที่ห้าวันที่หกนี่
เออหลังนั้นว่ะ
แม่นเฮาบ่ได้อยู่บ้านพี่น้อง
ไปลงไผ่แก๊สเลย มึงสิเฮ็ดบ่กูสิไปให้
ปล่อยหน้าที่
สิได้ไปประเทศไทยพวกนี้ก็
แก๊ส
ปล่อยหน้าที่นี้
รับ ปล่อยวินาทีนี้ให้พวกนี้จัดการ
เอามา
ไปใช่ แบบ
เอาไปจุ่ม
นี่น้อย
สำหรับ
ใส่น้ำ
สิถ่ายคลิปทางแน่นอนจากที่บ่เคยถ่ายจักเทื่อเด้คนนี้เบิด
ผู้ใดที่อยากเบิ่ง อืม คนนี้เบิดพวกนี้ก็ไปถ่ายต่อบัดนี้ อัปเดตทางสองบ่าวน้อยบ่าวอัน นี่เนาะบ่าวสุกบ่อยู่เนาะทุกคนโอ้ตอนเช้าเนาะตอนสวยหน่อยนึง <laughs> ตอนเว้น
มันดูท่านอยู่บ้างหน่อย
ตอนแรกคล้ายๆ
บ่ท่านบ่ท่านบักอันครับหน่อย
อืมวันนั้นต้องเอาไปแลกพี่น้อง ที่ไหลเป็นเงินบาทก็ย้อนว่าเงิน เอฟ ซี ฟังไทยฝากมาเนาะพี่น้องมันได้ไหลเป็นเงินบาท เพราะว่าเพิ่นให้มาเป็นเงินบาท
ขอบใจหลายๆเด้ อ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน
เดี๋ยวมื้อหน้าเฮาก็จะเอาไปแลกอยู่
ช่วยบ้านตั้งหลัง
ปากทรงปากเซ่พุ่นแหละพี่น้อง
<coughs>
แต่ถ้าเบิ่งเนาะว่าเรทแลกเปลี่ยนมันสิเท่าใด มื้อเฮาไปแลกเฮาก็สิถ่ายให้เบิ่งอีกพี่น้อง
เขาก็ดีใจเนาะที่แบบเขาเฮ็ดหยังเพิ่นก็ support หั้นนะ
ถ่ายทุกขั้นตอน
แม่น
แม่น
ดีใจนำ
support ทุกอย่าง
นำบ้านตั้งหลังเฮาเนาะสิ
อืม
แม่น
เจริญ <laughs> ถึงแม่นว่า มันสิยากปานใดก็ยังเฮาก็พัฒนาเพิ่นช่วยพัฒนาให้หั้นนะก็ดีมกดีใจโอ้
อ่ะ โอ้ยคันบ่มีงบ เอฟซีเนี่ย
ภูมิใจหลาย
แม่น
บ่ได้พี่น้อง
ที่ได้อยู่บ้านต่างดาว
อีกห้าหกปีก็ยังบ่ได้
แม่น
บ้านต่างหลังถือว่าเป็นบ้านที่โชคดีที่สุดเนาะ
แม่นเพิ่นสิเว้าก็เพิ่นบ่แม่น
เพราะว่า
อืม
แบบบ่ได้แม่นบ้านเพิ่นเองหั้นนะเพิ่นยังช่วยขนาดนี้หั้นนะ
อืม อืม
เขาก็ดีใจ
ปกติบ้านอื่นน่ะ เขามีแต่เก็บเงินกันเอง
แม่น
สั่วสิได้ก็เป็นเท่าใดปีพี่น้อง อันนี้บ้านเราอืม
เฮ็ดไปเทื่อละน้อย
บ้านเราได้ทั้งเก็บเงินตัวเองแล้วก็เงิน เอฟ ซี แหน่เนาะ รวมกันบักหลายหลายเนาะ อืม
บ่ข่อยบ่ให้จับต้นคริสต์มาส
สิได้พัฒนาบ้านเมือง
อืม
เจริญก้าวหน้า
เอ้า คนไปไสเบิดอะ
ไปลวกกระปุ้น
ไปลวกข้าวปุ้น
อืม ยังเงินกีบล้านปลายกับเงินดอลสองร้อยดอลเนาะ เราบ่ทันได้เอามา เงินดอลนี่สิเอาไปแลกเป็นเงินกีบเอาเนาะพี่น้อง มื้อไปแลก มื้ออัตราแลกเปลี่ยนเดี๋ยวสิ อั่น รวมรวมให้เบิ่งเนาะว่าเป็นเงินกีบเท่าใด เพราะว่าเงินบาทนี่ต้องเอาไปแลกเป็นเงินกีบคือเก่าเนาะพี่น้อง
เอาหัวผักขาวมาดู
กับเงินดอล
นี่นะเอามาเอง
โอ้มันโอ้โหเอานะหันบ่
อืม
สำหรับผู้ใดที่อยาก <coughs> สมัครอันนี้พี่น้องขออภัย สำหรับผู้ใดที่อยากต่อยอดบุญเนาะก็สามารถทักมาหาได้เด้อพี่น้อง
อืม
ได้ได้ตัวใดแฮ่งดีเนาะ บ่ได้ให้มันได้ปูนได้หินได้ทรายได้หลายพี่น้อง
ความเป็นบุญเป็นกุศลได้เด้อ
ทางนี้ก็สิเป็นแห้ง
ต่อยอดนะ
แห้งเฮ็ดเอา เฮ็ดไปเรื่อยๆพี่น้องแล้วมื้อใดก็แล้วมื้อนั้นล่ะ ว่าแต่มีหินมีทรายมีปูน
แม่นเพราะว่าเวลามันยังมีหลายอยู่
อืม ช่วงนี้ก็สิเป็นวุ่นๆแหน่
เทื่อ
ชาวบ้านเพิ่นเฮ็ดนาแซงพี่น้อง
เทื่อก็ชาวบ้านก็อยากไปเวียกแหน่เนาะเฮ็ดนาแซงก็หลายอย่าง
อืม กับเราเฮ็ดซุมื้อหลายเขาก็เมื่อยแหน่ เขาก็อยากพักนั่นนู่นแหน่ ค่อยเป็นค่อยไปพี่น้อง
งานนี่มันก็งานหนัก
สมปูนพามสิแล้วเนาะ
อืมงานหนักก็สู้มีกำลังใจเพราะว่า นำ เอฟ ซี ช่วยหั้นแหละแล้วก็สู้
อืม เขาก็อดเมื่อยเอา
อืมโอ้ทุกคนอยากได้
อดเมื่อยเพราะคิดเห็นเพิ่นช่วยเราเนาะ
อืม
อืม
ช่วยอยากให้บ้านเราสะดวกสบายหั้นนะ
อืม
เราก็อดเอาเมื่อยปานใดก็
อยากให้บ้านเมืองเจริญก้าวหน้าหั้นแหละ
อืมสาดขอบคุณขาว
ปะพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้เฮาก็สิเบิดเพียงส่ำนี้เด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ เดี๋ยวเฮาสิไปเฮ็ดต้นคริสต์มาสก่อนพี่น้อง
ใจหลายๆเด้อ
บ้านเฮานับถือศาสนาพุทธเด้อแต่ว่าสิเฮ็ดต้นคริสต์มาสให้เด็กน้องเล็กน้อยเนาะเพราะว่ามื้อแลงเฮามีอืมกิจกรรมฉลองคริสต์มาส
ศาสนาใดว่าคริสต์มาสศาสนาอันนั้นบ่
เอาไปเบิ่งเอาไปเด่น
บ่สุกมันมันเป็นหยังคือว่า
ฮะ ศาสนาคริสต์
ศาสนาคริสต์
โอ้
คริสต์มาส
พระเขานับถือพระเจ้าอิหยังไงเนาะ
พระ
แม่นบ่พระกางเขนอิหยังพระเจ้า
แม่น
พระพุทธเจ้าบ่แม่น
พระเจ้าบ่แม่นพระพุทธเจ้าพระเจ้า
พระเจ้า
พระเจ้า พระเยซูไปพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บจุบุจุบุ